ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า เมื่อพระเอกถูกจับ ลิ่วล้อบริวารใกล้ตัว ญาติสนิทมิตรสหายก็อาจจะพลอยโดนหางเลขไปด้วย เรียกว่าทำให้บ้านบางหลัง เหลือแต่เด็กและคนแก่ ส่วนคนวัยกลางคน มีธุระสำคัญต้องไปทำ ทั้งที่ไม่อยากไป ส่วนของแถมจะเป็นมาตราอะไรไว้เฉลยโอกาสหน้า เพราะแต่ละคนมีบทบาทไม่เหมือนกัน หนักเบาแล้วแต่การกระทำ หรือเรียกว่ากรรมใครกรรมมัน จริงๆทนายไม่อยากจะเขียนเรื่องนี้ เพราะใจลึกๆต้องการให้ละครจบลงแบบ happy ending อ่านว่า happy ending แปลว่าการจบลงอย่างมีความสุข แต่เมื่อทนายไม่ได้เป็นผู้กำกับ เป็นเพียงผู้ชม จึงไม่สามารถทำอย่างที่คิดได้ แต่ถ้าทั้งหมดไม่เป็นอย่างที่คิด ควรเป็นหรืออย่างอื่นที่ทนายเขียน บูมเมอแรงตีกลับมาที่ลุงอีก อันนี้หลายคนโทรมา confirm กับทนายแล้ว แฉมันเลยพวกเราจะสู้เพื่อความเป็นธรรม ต่อท้ายหน่อย หลายคนเรียกร้องให้ทนายทำ YouTube จริงๆทนายมีแล้ว เคยลงข่าวลุงตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ปีที่แล้ว แต่ทนายไม่ยอมให้มีการดันให้ติดตลาด ให้มีสมาชิกเป็นหมื่นเป็นแสนวงเล็บทั้งที่น่าจะทำได้ เพราะต้องการรักษาความเป็นกลาง ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง เมื่อหลายคนเห็นทนายไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงจึงไว้ใจข้อมูล มากองสุมที่ทนายให้ปวดหัวเล่นเลยครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ข้อความนี้กดให้ หนึ่งล้านไลค์เลยค่ะ เห็นด้วยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องแฉพวกคนชั่วค่ะ คนดีย่อมชนะมารเสมอค่ะ อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลเลยค่ะ ช่วยกันเปิดโปงคนชั่วดีกว่าค่ะทนาย อย่าปล่อยให้ไปอยู่ปะปนกับชาวบ้านแบบนั้นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รอฟังความจริงค่ะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าตามมานานแล้วค่ะท่านทนาย วันนี้ดีใจมาก ผมยังจำได้ทนายเคยบอกว่าทนายมีทีเด็ดอีกอย่าง ถ้าจับลุงพลทนายจะเอาออกมาเปิดเผยให้ทุกคนรู้ ถ้าลุงไม่ถูกจับทนาย ช่วยเอามาบอกด้วยนะครับ ผมคนหนึ่งติดตามคดีนี้มานาน ตั้งแต่วันแรกๆ ผมคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าลุงไม่ใช่คนทำ คนที่ทำน่าจะคนที่ทนายบอก เป็นในๆ รอติดตามตอนต่อไปครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ละครฉากสุดท้าย เปิดโฉมหน้าพระเอก ข่าวยืนยันว่าสื่อหลักและตำรวจลงพื้นที่กกอกในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสี่ เพื่อไปปิดละครกกอก เพราะคนดูเริ่มจะเบื่อเนื่องจาก ผู้กำกับการแสดงวงเล็บหมาตา ถูกด่าว่าไร้ฝีมือ หาฉากจบไม่ลง การลงพื้นที่ครั้งนี้มีสายข่าวแจ้งว่า โอกาสแขวนคดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสจับแพะไม่มีแล้ว เพราะแพะลุงรอดมาคราวนั้น ผู้กำกับการแสดงก็เสียหน้าเนื่องจากมีฉากหลุด ลุงลงจากเขาวงเล็บถึงบ้านโดยประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาที แต่มีหลักฐานชัดเจนว่าการประกาศผ่านโซเชียลว่าน้องหายเมื่อประมาณ เก้านาฬิกาดังนั้น หลักฐานชิ้นนี้จึงเป็นการยืนยันว่าขณะเวลาน้องหายลุงอยู่กับคนกลุ่มหนึ่ง แถมมีแม่ของน้องอยู่ด้วย จึงทำให้หมาตาไม่กล้าลุยลุงวงเล็บผิดแผน ต้องยอมเสียหน้า ถอยไปตั้งหลักใหม่ มาคราวนี้หมาตาตัดสินใจว่า เพื่อรักษาชื่อเสียงขององค์กรและนายใหญ่ นายใหญ่จึงตัดสินใจปิดเกม ส่วนใครจะชมใครจะด่าก็แล้วแต่เขา แต่ถ้าใครด่าหมาตาเพลิน ก็อาจจะถูกดำเนินคดีฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานได้ เมื่อลุงหลุดพ้นวงโคจรไปแล้ว ใครล่ะจะเป็นพระเอกตัวจริง พระเอกคนนี้ไม่ชอบเปิดเผยตัว ชอบอยู่เงียบๆ แบบเสือซุ่ม ไม่ต้องเขียนยาวกว่านี้ก็ร้องอ๋อกันทุกคน
คดีน้องชมพู่กรณีนางลิ้นจี่นามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่ามีคนในหมู่บ้านกกอกนั้นลือกันว่าในวันที่ชาวบ้านเจอกับศพน้องชมพู่จุดที่พบรองเท้าของน้องชมพู่มีชายสองคนยืนอยู่ใกล้ระยะประมาณสี่เมตรและป้าตุลคนที่เห็นรองเท้าของน้องชมพู่นั้นได้ยินเสียงคล้ายกับชายปริศนาสองคนยืนคุยกันอยู่จึงตกใจ ซึ่งชาวบ้านหลายคนเห็นแต่ไม่กล้าพูด ล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับนางตุลมาพรหมงอยหรือยายตุล ชาวบ้านที่พบกับรองเท้าน้องชมพู่โดยยายตุลให้สัมภาษณ์ว่าประเด็นที่ตนก้มเก็บรองเท้าน้องชมพู่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม แล้วตนไปเห็นบุคคลปริศนาสองคน นั่งคุยกันอยู่จุดที่เจอศพน้องชมพู่นั้นตนขอยืนยันว่าตนไม่เคยไปพูดเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านกกอกฟังและตนไม่เคยทราบข้อมูลนี้มาก่อนด้วย ที่บ้านกกอกตนเคย ไปแค่ตอนที่พาไปชี้จุดพบรองเท้าเด็ก และตอนที่ตนไปเอาไฟฉายส่องกบที่ตนลืมไว้เพียงเท่านั้น นางตุลเล่าย้อนหลังไปอีกว่า ก่อนที่ตนจะเจอรองเท้าเด็ก ขณะที่กำลังหาของป่าอยู่นั้น ตนก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยเป็นภาษาภูไทยว่า ไปสิหลอหลอ หมายความว่าจะไปไหน และมีเสียงคล้ายๆเด็กร้องไห้ฮือฮือ จากนั้นนางตุ่น จึงมองหาต้นเสียง โดยการปีนหินขึ้นไปแล้วทำท่าส่องลงมาที่ตีนเขาเพื่อดูใครคุยกันระหว่างที่ส่องหาต้นเสียงนั้นนางตุ่นก็ได้เสียหลักหกล้มจากก้อนหิน กระทั่งไปเจอกับรองเท้าวางอยู่หนึ่งคู่ จากนั้นจึงหยิบรองเท้าขึ้นมาดูและคิดในใจว่ารองเท้าใครนะ ทำไมมาทิ้งไว้ตรงนี้ ระหว่างนั้นก็มีเสียงเด็กร้องขึ้นมา แต่เป็นเสียงที่มาจากระยะไกล ไม่ได้อยู่ใกล้ จุดที่เจอรองเท้า ทั้งนี้ยายตุ่น ฝากถึงชาวบ้านที่ออกมาพูดข้อมูล ว่าตนเจอคนพูดคุยกันใกล้จุดพบศพ ตนขอยืนยันว่าตนไม่เจอบุคคลปริศนาสองคนตามที่ข่าวเสนอ และตนอยากให้เลิกล้มพฤติกรรมดังกล่าว อะไรที่ไม่ใช่ความจริง จะทำให้ตนเดือดร้อน คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า การออกมาทะเลาะกันเอง ระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพล เป็นผลดีกับตำรวจ เหมือนต่างคนต่างสาดโคลนเข้าหากัน คนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคล ประจักษ์พยาน และพยานแวดล้อม เพื่อพิสูจน์ตัวเอง นับว่าเป็นผลดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คิดว่าตอนนี้คดีเดินมาถึงทางตัน ชาวบ้านและคนในละแวกที่เกิดเหตุ หากใครมีหลักฐานอะไร สาวถึงตัวคนร้ายได้ให้ติดต่อมาหาตำรวจ คิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจสาวใกล้ถึงตัวแล้ว อยากให้มีมนุษยธรรมออกมารับผิดชอบ ความจริงก็เป็นความจริง เพราะหนีไม่พ้น คิดว่าตำรวจรู้ว่าใครเป็นคนร้าย และทำอะไรกันอยู่ เชื่อว่าเวรกรรมตามทัน คนร้ายหนีกรรมไม่พ้น หนีความจริงไม่พ้น ออกมาพูดความจริง คนจะให้อภัยเพราะชาวกกอก ชาวมุกดาหาร เสียหาย เชื่อว่า คุณอาจโกหกคนอื่นได้ แต่จิตใจพวกคุณน่ะ คุณรู้ว่าทำอะไรกันอยู่ ออกมาพูดความจริง ทุกคนจะให้อภัย โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายา มือปราบหูดำ เปิดเผยว่า การออกมาเคลื่อนไหวของนางสาวิตรี แม่น้องชมพู่ ที่มีการตั้งข้อสงสัยในตัวของลุงพล เกี่ยวกับการเดินทางจากบ้านไปรับพระ ซึ่งมีเวลาที่หายไป และลุงพล ได้โต้กลับนางสาวิตรีเกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องไม่ขึ้นไปหาศพลูกบนเขาเหล็กไฟวันที่เจอศพ รวมถึงเร่งรัดการเผาศพลูกนั้น ในมุมมองของการทำงานของตำรวจถือว่าเป็นผลดีที่สามารถจำกัดวงแคบลง และสามารถตามหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น เพราะเนื่องจากมีคนออกมาแสดงตัวเหมือนลักษณะร้อนตัว เพราะกลัวว่าจะถูกจับ ทำให้ต้องออกมาปัดโยนความรับผิดไปที่คนอื่น หรือเปิดประเด็นเปลี่ยนความสงสัยไปที่คนอื่น